โอ้เฮ็ดหยังครับ <laughs> มาเล่นน้ำนายอันเด้อพี่น้อง พอดีผ่านมาเลยมาเล่นน้ำน้อง เอาคืออยู่คนเดียวมื้อนี่
คือพี่ครับมื้อนี้เป็นน้องเงียบๆจักหน่อย
อืมว่าโถ
ครับเพิ่นมาหลายครับ
อืมไอออนซอนคือเห็น
โอ้เดี๋ยวพ่อนานเยอะแล้วสวัสดีนะครับเด้อ
เออ เออหวัดดีครับหวัดดีครับ อันอ้ายนั่นไปใช้บ่มาเล่นน้ำบ่
ครับ
อ้ายอันผู้มาเล่นน้ำมันคนใจๆผอมๆนะ
เอ่อ โอ้คนนั้นเป็นนอนอยู่เฮียนมั้ง
<laughs> นอนเนี่ย
ครับเพิ่น
เอาลูกคือไอ้คือเห็นออกรถเก๋งรถเก๋งจอดอยู่ไส
อยู่อยู่เฮียนเขาเจ้านั่นแหละครับเฮียนคนนั้นล่ะ
อ๋อไอ้เห็นนั่น
อืม
พาเพิ่นไปเที่ยวเนาะขับรถเก๋งล่ะติ
ครับ ครับได้เลยครับ
<laughs> เออเก่งไงเฮียนเฮ็ดแล้วยังเฮียนมาสิเฮ็ดน่ะ
อืมบ่ทันเฮ็ดดอกมันจะบ่ทันได้ล่างครับ
อ๋อ
มันจะบ่โอนให้เป็นชื่อผม
คนมอไซค์เพิ่นนี่พี่น้องเอิ้นว่าอันละมีทั้งรถ เก๋งรถมอไซค์เอาได้เนาะ
ครับ
ขอเบิ่งเครื่องเสียงหน่อยเด้อล่ะ
ครับผม
เอ้ยพี่น้องเห็นแต่ในคลิป
เฮ็ดเยี่ยมรอบครับเงินได้แต่งสามร้อยนะครับ
เอ อ <laughs> นะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะมีครบหมดเด้ เครื่องตู้เย็นเครื่องเสียงเพิ่นบ้าตัวนายอันมันธรรมดาเด้อนี่กินนี่ยังเด้อนี่
เข้ามาครับ
<laughs> กินข้าวยัง
ว่าท่านกินนะครับผม
เออเอา
เอาเงินให้ผมใส่นะครับพี่
เบอร์ <laughs> เอาเอาเอาเดี๋ยวตายอยากไปซื้อตำหงมากินได้กัน มีคนไปซื้อให้เฮาบ่ล่ะ
เออ บ่บ่เป็นหยังครับเอามา พี่ตั้งครับผมตอนนั้นไปครับ
อืม อืมข้าได้กินเขาวอยู่ได้นี่ม่อนข้าได้กินเขาวได้เนี่ยผู้บ่าวเนี่ย
เอออีหลานนั่ง
ขอบคุณหลายๆ
อะไรกินข้าว
<laughs>
เอาลูกคืน
ก็ดีอยู่ไอ้ขอถ่ายคลิปมาได้ลูกอ่ะ
ครับผม
อืม
เอาละครับว่าจะ
เออ
มื้อนี้บน
ถึงรางวัลเดี๋ยวผมเนี่ย
บ่บ่
เบอร์
ไอ้พ่อเดี๋ยว
เออ
เออหมูไปใช้ปกติคือเห็นหมูมาเล่นหลายหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ครับยังครับ
เด็กน้อย
คนง่ายๆอันตัวอายุเท่าไหร่ล่ะพี่เนี่ย
ประมาณสามสิขอสามเก้าเดือนสิงหานี่แหละ
อืมเอออยู่เขาสามเก่าแล้วพี่น้อง
ครับผมครับ
ผมมันก็เริ่มมีขาวแล้วเด้เนาะ
ไม่มาเบาอ่ะ
อืม คือบ่จงอันผมยาวเฮ็ดเป็นศิลปินคือตะกี้โลด
โอ้ตะกี้มันแม่นผมเล่าเฮ็ดแล้วเลย
<laughs> เออตะกี้ไอ้เบิ่งเพิ่นน่ะเพิ่นผมยาวโอ้
อ้าว
มันโลโซ่พุ่นแล้วตะกี้น่ะ
อืม
อืมมาแต่ไสครับผมว่าหันคือ
มานครน่าจะสาข้ามไอ้ไปเล่นแกงเรื่องจานมา
โอ้บ่ครับอ๋อ
เออ มันต้องฮ้อนไรมันต้องไปเล่นยามมื้อแลง
โอ้ครับผม
เออมันฮ้อนครับ อืม เอาพี่น้อง
อ่ะ เพิ่นจะกินตามยังนี่
สวัสดีครับ ขอยสิพานายอันกินตำปลาเอาไอ้น้องไปซื้อตำปลานั่นล่ะ
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ซื้อแล้วตำปลา เออเหรียญนั่นจะก็เอาไว้โหลดได้หลายนะ
ครับผม
ตำปลากับจักบาทเองเนาะ
ครับครับผม
อืม
เออ
ได้ครับ
สี่ห้าสิบบาท
เงินสองร้อยสามร้อยอะไรอย่างนั้นล่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
เออ
อืมจ้าจ้า
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไอ้น้องไปซื้อตำปลามาดูยังกินน้ำกันเอาพี่น้อง ตอนนี้ก็ นั่ง นั่งเล่น <laughs> หนวดเราเห็นเนาะ ถ้านายอันไปซื้อตำปลาอยู่ ให้เงินมันไป สองสามร้อยเนี่ย
ผมขอร้อยแปดสิบคงเจ้าเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบอะไรมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เด้อ มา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 บัดนี้เอา
เริ่มงามเนาะ
นะครับ
เออ
มันใส่ขันงาม
เออเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอา
เออ ผมการ
เติมนะบ้านลมรถนะ
ซื้อมา
กันนะ
ครับผมซื้อมาผมก็มาแต่ง
ไป อืม
เติมนะบ้านลมรถนะ
แต่งใส่รอบนะ
เอา
โอ้ย ไอ้ผมยังถามหาพี่คือกันว่าโอ้เมื่อใดสิได้พ้อกันนี้กันเด้อ
สวัสดีครับกองนายอันกดอะไรบ้านสวัสดีแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวนะ ครับผม อ่า หนึ่งสองสาม สวัสดีครับผม
นี่ครับ
<laughs> มื่อนี้ว่าพอพี่มันดีแล้วครับคนแวะมาเยี่ยมมายามผมโอ้ขอบคุณไปหลายๆครับเพื่อนนี่
อืม พี่ น้องอันซื้อตำปลามาสู้กิน
ครับผม แวะมาเยี่ยมมายามผมอีกแล้วครับเพราะ นึกว่าสุภาพได้พ่อกันนี้แล้วนึกว่าสิ ทางเหินไปหลายเนาะ
พ่อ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 
ครับผมกับเขาไปเบิ้งอยู่ช่องพี่นั่นเขาไปเบิ้งยูทูบกับเบิ้งอยู่เด้
เออ
เออแต่ว่าหัน ช่วงว่างๆก็เขาไปเบิ้งอยู่นะว่าเออพี่
เออไปเบิ่งไงกำลังแก่ไอ้นั่นเด้อ
ครับแม่นครับบางเที่ย
อยากพิมพ์ไปเรียนกับพิมพ์โลด
ครับ
แต่ไอ้ประกล้าพิมพ์มึงเจ้าย่านเอฟซีไอ้มาได้อีกโอ้ย
ครับ
เป็นยาก
ครับผม
เออ
อ่าพี่พี่เพชรเนาะ
พี่เพชรพี่เพชร
ครับจำได้ชื่อ <laughs> เราบ่ลืมตะกี้มันเคยมาหาผมอยู่ครับตะกี้แล้ว
มามามา
หาเท่านี่มันมาอีกทีนึง ครับมาได้เอ่ยเด้อ ครับเอากิน
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยว
ด้วยกัน
เอามาเลยพี่น้อง
ครับผมโอ้ยมื้อนี้มากินตำบักหุ่งนำกันนะพ่อพี่น้องมื้อนี้
เออ เออเอาเอา
ตามเลย
ไก่ไอ้
ตำบักหุ่ง
อืม
ตำบักหุ่งก็ปิ้งไก่นี่แหละครับสิ่งที่เพิ่นเอามาเพิ่นก็
เอา กินไก่พี่น้อง อืม
ว่าตอนรับครับก็เพิ่นก็เอาเงินให้ไปซื้อตำบักหุ่งนะมื้อนี้ต้อง
อืม อืมเอา ง่ายๆ
ต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ <laughs> ตำบักหุ่งผมตำเองกินแล้วครับพี่
อืมเอาใส่ทีมดู
ตำเอง ครับผมตำเองมันไม่ค่าตำ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปซื้อร้านค้าว่างั้นนี่นะ อืมครับ
กินเลย
อืม
ครับอืม
อืมอันยกโจ้ไอ้ดู
ครับนี่ครับ
ยกโจ้กองไอ้น้ำดู ไป
ครับเนี่ย เรื่องครับเนี่ยเออ
อืม
น้ำเฮียน้ำเฮียน้ำย่อย
นี่แหละครับ
บ่
เออ อืมอืม ครับ
เออเอาเอาเอา
ครับอืมครับอืม
อืม
กับมะฮุง
เอากินร้านเนี่ยเพิ่นก็ได้กินข้าวพอดีพี่น้อง
ปิ้งไก่ครับ ครับ
แต่ว่าก็มี
ครับ
ทำไมกินได้ไอ้ด้วยทำกินของเป็น
อ๋ออืม
มีเอฟซีมาเรียนน้ำเรื่อยๆเดินหน้าอัน
อืม แม่นครับแม่น
เมื่อกี้ก็มาสองสามขั้น
ครับแม่น
ตะกี้จะนั่งกินข้าวอยู่น้องนั่นเจ้าจะเอิ้นด่ากับผู้ใดกับหน้าจะได้อยู่ใส่
นี่แหละครับนี่
เอิ้นด่ากัน
เอาน้องน้ำยี่นี่บ่
นี่น้องนี่แม่นน้องนี่เนี่ยครับนี่
อืมที่คนเบิ่งเป็นแสนเด้อน่ะ
ด่ากัน
แม่นครับแต่ว่าคนด่าคนหยังกันเนาะ
มันก็สร้างคนดอก
แต่ว่าแต่ว่าคนด่าผมผมได้ด่าขึ้น กระเพาะนั่นก็เป็น ห้อง
กันยังคือจังได้ด่ากันก่อนตอนน่ะ
ด่ากันครับเมื่อเกินด่าผมเลยบ่ บ่บ่ปิดกล้องไว้ ผมเลยเปิดโซ่ไว้เปิดให้คนเบิ่งเล่นนะ แต่เดี๋ยวจักว่าผู้ใดดีบ่ดี ไปเถอะ ลูกสะใภ้หน้า
ผู้ใดดีวะดิ
ครับ
ไปไอเลยพี่น้อง
อืม
ความหมาย
ข่อยก็เบิ่งซื้อดอกข่อยบอกความคิดเห็น
น่าจะได้ความยุติธรรมมานะความหมาย
ครับอย่างนี้พูดแต่คนเบิ่งหัวผู้ใดผิดผู้ใดถือก็คือ
นะไอ้เข้าใจเข้าใจ
ปัญหาหลักๆคือผิดกันนะพี่คนกับด่าผมนะอืมลูกสะใภ้หน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ถามได้ว่าว่าเป็นหยังตอบตอบได้ก็ตอบได้ตอบไม่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
อันนะเจ เอฟ ซี ไอ้เบิ่งเพิ่นอยากรู้จักกัน ไปโซกับเมียบ้านนั่นปั๊มน้ำมันเลี้ยวของน้ำอีหลีบอกคือยังไงไอ้แม่นเรื่องจริงหมดหรือเขาเว้าซื่อ
โสกันว่าจะ โสกันแบบเรื่องเล่าอย่างครับ
ๆเรื่องเล่าว่าไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงนะว่า
ไปเช่าห้องบ่แม่น
โอ้อ๋อแม่นแม่นครับแม่น
อืมนั่นแหละ
แม่นครับเป็นเรื่องจริงครับ
ว่าห้องลืมข้าวบอกว่าคือห้องปวดแห้ง
ครับครับก็คือขวดแห้งก็ก็เลยเข้าไปห้องมียิง ครับ
อืม
เขาก็เลยหลอกเมียนบ่หลอกกุญแจเมียนบ่หรืออะไร
แม่นครับ ครับคือแบบ
อืมเพิ่นมาด่าเพิ่นให้
มันกับว่าเว่าครับแบบว่า คือ ห้องน้ำผู้ชายบ่บ่เข้าเข้าห้องน้ำไม่ยิ่งนะ
มันบ่ได้ดอกเขาลืมข้าวเนาะแต่เขาปวดแห้ง
ทำงานหลังที่ห้องห้องน้ำทั้งหมดมันเต็ม
เออ
ผมเข้าบ่ได้ห้องผู้ชายมันเต็มผมเลยปวดฉี่เลยครับปวดฉี่ ฉุกเฉินหลายเลยเข้าห้องไม่ยิ่งเลยนะ
ขอโทษขอไปแล้ว
มันปัญหามันเป็นนั่นนะครับ
อืม
ครับ
คนตรงๆคนเว้าไปรวดนะนะ
ครับครับ
แต่เห็นว่าบางทีก็มียูทูบเบอร์แบบ ช่องดังๆต่างๆมาหาหลายเด้อให้อันเนี่ย
ครับ ครับอืม
นี่ก็ช่องระดับประเทศเดี๋ยวนาลาเนาะไอเห็นเนาะ
อืมจำเห็นครับก็มาถ่ายน้ำแต่ว่า
อืม
เห็นไอ้จันนี่มาหาบ่ ไอ้จันนี่แล้วก็มาหาจ้ะบ่
มาอยู่ครับ
เออเห็นอยู่
ลูกน้อง
เออเรามาอย่างนั้นเราตั้งใจแวะมานี่บ่หรืออะไร
ลูกลูกน้องเราอั่นพาเวียเขามา
โอ
อืม
แต่ว่าตั้วเราไม่ได้ตั้งใจเขามาแต่ลูกน้องต้องขับรถให้เรา
อืม บางทีมันอาจจะตั้งใจแหละแต่เพิ่นก็เว้าไปเนาะเพิ่นนั่น
อืม เป็นไอ้จันนี่มาดีนะไอ้จันนี่เรามาเยี่ยมมา
ครับ
อืม
ยามน่ะ
ครับ
เอาคนของประเทศเนี่ยเนาะ
แม่น
อืม
ตัวใหญ่ไอ้จันนี่นะตัวบักสูงน่ะ
มาเบียกับเบิ่งน้องตลอดล่ะไปกินตำข้าวปุ้นแข่งกันกับประธานห้างเพิ่นก็ชนะเพิ่นเด้
ครับอืมนั่นครับ
ง่ายก็เบิ่งเด้นั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นได้เงินตั้งว่าสองคือสามหมื่นกว่าตอนนั้น
อืม ไอ้ไอ้ข้างหมื่นกว่าเป็นจ้างหมื่นสี่ครับ
เออเออ เพลงนั้นก็ม่วนเด้
อืม
อืมหน่อย
อืม
เพลงอันไปเล่นมิวสิกให้เพิ่นนั่นก็ม่วนเด้จะฟังเดียวว่าเจ้าของเล่นน่ะ
ขอลอง อ่า ตัวตัวใดครับ
อันตัวเจ้าไปเล่นน้ำเท่าหมอลำเด้เพลงอันออกจังหวะไวๆที่เจ้าไปเล่นมิวสิกกันเด้
ครับ
อันเพลงนั้นก็ม่วนได้ฟังอยู่
ครับอืม
เจ้าของฟังเจ้าของเล่นนักเดียวบ่
มิวสิกเพลงน่ะ
นำ
เพลงยังก่อนที่เพิ่นไปเล่นเป็นพระเอกนั่น
บ่ฮู้
อันเอ่อเนี่ยสิเพลงหมอลำเพลงหมอลำมาติ
อืม
<coughs> ผมมันจะเล่นอยู่ทั้งของใช่มั้งตอนนั้นเพลงอัน
บ่แม่นเพลงหมอลำดอกเพลงอินดี้ธรรมดานี่แหละ
เพลงอัน
บ่ครับอ๋อ
ที่เจ้าไปเล่นอยู่ทุ่งนานะ
เออนั่นแหละฮะเออ
เออ
ป้าไก่
ที่ดอกแม่นแฟนบ่ต้องครับชื่อเพลง
เออแมนแมนแมน
นะ เขาเจ้าจ้าง
กล้องเจ้ามันเดินให้เจ้าอยู่บ่ล่ะมันคือมืดแท้
เขาเจ้าจ้าง อันนี้ครับ
กล้องเจ้ามันเดินอยู่บ่ล่ะ
มันอันนั้นนั่น
อ๋อ พี่น้องไกลบัดเนี่ย บ่เป็นหยังไอ้คนง่ายๆว่าดีกินหิวข้าวมายืมน้องบ่ดี
ครับ มันเป็นตาสั่งเลยครับไก่ ครับ
แซ่บอยู่บ่ตำหุ่งคนตำ
แย่อยู่
อืม
เอาไปรุ่น
โอ้โทษหลายๆนี่แหละไก่มันเป็นตาสั่งพี่
บ่เป็นหยังดอก
ผมว่าไปเนี่ยนะเราปล่อยมา ที่จริงผม
พี่พี่พี่ดันแมนบอกคือเป็นหยังก่อน
พี่ดำแม่นแท้มาต้อง
พี่ดอนแมนเออ
มา เขาจ้างไป ฟัง
อืม โง่กับแม่น
จ้าง จ้าง <coughs> ไปเรียนเอ็มวีเขา
แต่มันคนบ่ดังอีหลีแบบบ่ได้เล่นได้เพลงเขา
เนี่ยบอก <laughs> อืม
อืม
ระวังนะ
เอาโอเคพี่น้องไอ้นะอันกินข้าววันนี้เนาะ ทั้งเจ้ามันเดินกูอยู่บนแม่กล้องเจ้า เออ
อืม
อันคลิปนี้เขาไม่ใช่คอนเทนต์ครับน้องเด้อพี่น้อง
อืม
นี่ เอฟ ซีพิมพ์มา
ขากลับก็เลยแวะ
ครับ
เอฟ ซี มันพิมพ์มาว่า เจ้าคือนายอันนี่แหละบ่าวเพชร เจ้าลองไปหานายอันจากมือในเรื่องไปได้คลิปมาเล่ากัน มามาต่าง เอฟ ซี บอกมาขอมาก็ยังมาเล่นน้ำโตน้ำมานะ
ครับ อืม อืม อืม
ตอนชีวิตความเป็นอยู่กันเป็นคนอยู่ยังไง
อ้าไก่หลัดเดียวเดี๋ยวนี้เนาะแผ่นี่เนาะ
อืม เป็นคนอยู่สบายสบายนะอันบ่ได้ยากเนี้ยอยู่คนเดียวนะเนาะ
เลี้ยงไก่แผ่
แม่นครับ
คือเห็นผู้สาวมาหาตลอดเลยบ่กี่บ่จะคนเนาะ
โอ้ยมันมันติดจิกดีใช่ไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวขอโทษครับ
อืม
พี่น้อง
ง่ายกับที่พ่อล่ะพี่ให้กินข้าว
หาหมองตั้งหมองใหม่จุเพิ่นก็ได้วะนะไก่มันวนกินบ่ได้เลยสิพาเขาไปอยู่ในเฮือนแบบซั่น
เออ เออ
อ้าวเพิ่นคันละได้คลิปกับไอ้เพชรอยู่เพิ่นว่า เพิ่นจะถ่ายกับไอ้เพชรเพิ่นเพิ่นว่า ของกินเพิ่น
เออไอเพชรไอเพชรก็อยากทายน้ำเพิ่นนี่แหละ
ครับผม
อืม
ของเขาเจ้า
เออ
ครับผม อันนี้ต้องปลอดภัยดีแบบนี้
อืมเอาไอ้นั่งที่อะไรหรอไม่ได้ยาก
คอยสิย่ามไก่ให้ดอกอ่ะ
อืม
เข้าไปมันเข้าไปหาสุมเจ้าดอก
ครับผม
อืม
ครับอืม
เออกล้องเพิ่นก็แจ้งดีครับว่ะ
ครับ
แจ้งดีเดี๋ยว
อัน
อืม
มือถือรุ่นนี้อย่างเนี้ย
อัน
อืม
เมื่อเจออินฟินิครับ
เออแจ้งดีดีเดี๋ยวมัน
อืมอืม
เอานี่เข้าเจ้า
นะครับ
เอา
นี่ครับ
เอาเพชรน่ะเศร้ากินแล้วล่ะให้น้องกิน
กดกล้อง เออเท่าแล้วไอ้ยิ้มแล้วนั่งเล่นน้ำมันเยอะ
เอายิ้มหรือเปล่าพี่
ยิ้มเลย
ปกติครับครับครับ
เขาเจ้าพ่อบ่บ่เขาพ่อยั่งอยู่ได้เขาเขายั่งอยู่
อันว่าเป็นอย่างครับทำอยู่พ่อแล้วพี่
เออ
พ่อระบ่เขา
ครับผมครับผม
อืม
อันหนึ่งสองสามครับ สวัสดีครับพี่
เอาสวัสดีครับ
มื้อนี้พี่เพชรมาเยี่ยมมายามว่างจากพ่อพ่อนากันโดน
เออ
นะครับตอนตะกี้เคยมาถ่ายคลิปผมอยู่บ้านครับแต่ย้อน
จักจักเดือนละอัน
โมเมนต์พี่ห่างเกินไปเป็นปีแล้วบ่
หก
บุ
หกเจ็ดเดือน
หกเจ็ดเดือนนี่แหละ
ผมแค่เดือนบ่พี่โอ้
แม่นมันเจ็ดเดือนแปดเดือน
ก็ยังคิดฮอดอยู่
ตัวจริงนี่รอเลยพี่น้องเราไม่ได้ขี้ไล่เด้
ครับอืม
อืม
หน้าตาดีเด้รอก็บ่เพชรทั้งหลาย
คือกันนะ ว่าสุเจ้าสองคนคือไอ้กับน้องนะ
เอาบ่เพชรหักเด้
นั่นนะ ครับ
ข่อยฮักตรงที่ว่าเป็นเพื่อนร่วมอาชีพกันพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าข่อยข่อยก็เฮ็ด YouTube เพื่อกันข่อยมีข้อมูลในก็ย้อน YouTube
ครับ
แล้วข่อยก็เห็นน้องมีความเอากินน้ำอัน
ครับอันนี้กินตำบักหุ่งครับ
เออเออ
กินตำบักหุ่งพี่เพชรเล่ามาเล่ากับเอาเงินนี่ไปซื้อตำบักหุ่งครับต้องขอบคุณขอบคุณพี่เพชรมากๆครับแฟนเพิ่นครับขอบคุณ
อืม ครับครับ
จ้าเป็นหยังซื้อแต่ตำบักหุ่งคือบ่ซื้อแนวอื่นมากินน้ำแหน่
มากๆครับที่ให้เงิน ว่าจะซื้ออยู่แต่ว่าที่จริงแต่ว่ามันมันจะก็กินได้อยู่นะแต่
เพะบ่ไอ้แพงไว้กินข่อยดีละบอกมันว่า
เพิ่นแพงเงินไว้
ว่าประเภท ผมผมก็อยากนิดนึงอยู่ดอก
ไอ้แพงไว้กินเออ
เออ
ก็เลยซื้อตำบักหุ่งฝีมือเจ้าของตำครับอยู่ร้านค้าอยู่บ้านเกิดผมอยู่แถวๆนี้แหละ
เออ พอดีอันคอยเห็นอันเพิ่นมีแต่ตำหุงไก่เพิ่นเรือมาแต่ห้านเครื่องโตนะพี่น้อง
เออ
ก็เลยมากินกับ
ว่าข้าได้กินเข่าวว่า
อันนี้
เออ
ซั่นไอ้ก็เลย
ไก่เพิ่นก็ซื้อกินกับแฟนมันมากกว่ากะเหลียก็เลยมาสู่ผมกินครับโอ้
เออ
แมนเครื่องโต
ว่าง่ายๆคนบ้านเฮา
ครับครับ
ไก่บีไว้เครื่องนึงแล้วก็ไม่กินกับเจ้า
ใครก็สิกินแต่ตำบักหุ่งหั่นนะอย่าว่ากันเด้อ
ครับ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ
อืมอืมบ่ว่ากันเนาะ
ครับบ่ว่าครับ
อืมจะได้ว่าโอ้ยเอาของกินเรือมาสู่กิน
อ้วนเนี่ย
มันแม่นมันกับเรือบ่ได้แม่นว่าเรือกินได้ตัวนี้ค่ะ
ครับ
มันโตเครื่องเฮากินบ่เบิดว่าซั่นซะอืม
ครับ ครับ
โอเคเนาะ
อืมครับผม
อืม
โอ้มื้อนี้